มูลนิธิกาญจนบารมีร่วมกับจังหวัดอ่างทอง จัดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรม ที่อาคารสำนึกรักบ้านเกิด องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง นายรังสรรค์ตันเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานพิธีเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่หรือแมมโมแกรม ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส สี่ หน่วย สี่ ภาค เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอ่างทอง โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง หัวหน้าหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมประจำภาคกลาง มูลนิธิกาญจนบารมี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง หัวหน้าส่วนราชการและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเข้าร่วมพิธีเปิดโครงการ การจัดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเพื่อคัดกรองและค้นหาผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเต้านมให้ได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว รณรงค์ให้สตรีที่อยู่ห่างไกลและด้อยโอกาสที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านมให้ได้รับการตรวจค้นหามะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรก โดยการตรวจเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่หรือแมมโมแกรม โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และสอนวิธีการตรวจเต้านมด้วยตนเองเป็นประจำทุกเดือน รวมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์และสร้างความตระหนักรู้แก่สตรีให้เข้าใจในเรื่องของมะเร็งเต้านม โดยกำหนดการจัดกิจกรรมให้บริการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมเป็นระยะเวลา สิบ วัน ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอ่างทองมีสตรีไทยกลุ่มอายุ สามสิบถึงเจ็ดสิบ ปี ในเขตรับผิดชอบจำนวนกว่า หกหมื่น คน ได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจำนวนกว่า ห้าหมื่น คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดห้า